เนี่ย
ต้ม ตัวกินหมดก็ถ้วย
ผู้ว่าท้าชิม เหล้าขาว
เขาจะชวนในพื้นที่ไม่เป็นไร
ดู เนี่ย แม่สนใจ
โอเค
ชัดเจน
ใส่มาแฝง
เนี่ย
ต้ม
ปลามงครั้งแรกครับ ผัดฉ่าปลามง เพิ่งเคยกินครั้งแรก
ปลามงเจ้า
เนี่ยเขาไปตกได้เนี่ย เนี่ยหนังมันอะ เนี่ย ถ้าหนังแบบเนี้ยคือเหมือนปลาบึกไง เนี่ยเป็นหนังที่มีเกล็ด ตัวกินหมดก็ถ้วยประมาณนี้
ส้มตำกุ้งสด
ส้มตำกุ้งสด อร่อย
ต้มขม
ต้มขมแหมแล้วเจ้า
ร้านนี้ อร่อยทุกอย่าง ให้ 5 ดาวเลย โมโย
ลื้อ
ลื้อเชียงคำ ผ่านทุกเมนูครับ อร่อย สุดยอดเลย แต่ว่า ถ้าให้เลือกหนึ่งอย่างก็ลุงเริญก็ลาบ ลาบเนื้อขม สุดยอดครับ
ลาบเนื้อ
ลาบเนื้อ
อร่อย
ป้านึกก็ชอบลาบ
ลาบ
กันหมดเกลี้ยงจาน
แต่ส้มตำกุ้งสดนี่ก็ ชอบ อร่อย
เล่าครับ
เขาเป็นคนในพื้นที่ไม่เป็นไร
<laughs>